สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวของ episode นะครับผม episode ที่ 3.1 จริงๆเมื่อวานเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกนะเรื่องของการเลือก monster นะครับจริงๆผมมี monster มาให้เลือกเยอะมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ที่เนี้ยผมเลือกอ่ะผมก็เลือกเป็นไมล์ไปนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ไมล์สิโอลิเวอร์ธาตุลมไป เหตุผลที่ผมเลือกโอลิเวอร์ลมเพราะว่า1เป็น lead 33เนาะเป็น lead speed 33นะครับแล้วก็มีการลดเกรดด้วยมีการทั้ง re skill ได้ด้วยก็ถือว่าเป็น monster ตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ผู้เล่นพอสมควรอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นผู้เล่นใหม่จ๋านะอาจจะเป็นผู้เล่นที่แบบกึ่งกลางไปหน่อยอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เรียกได้ว่าถือว่ามาเร็วนะจริงๆยอมรับว่ามาเร็วมากๆเราทำแป๊บเดียวคือเราครบ 5,000 เลยนะครับปั๊มแต้มได้แบบหนักหน่วงมากแล้วก็เพชรตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับเรียกได้ว่าแบบใช้เพชรค่อนข้างหนักมากๆนะครับมีการปั๊มเพชรมีการปั๊มอะไรต่างๆคือเยอะมากแบบกอไก่ล้านตัวนะครับผมประมาณนี้โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดก่อนว่าตัวของ episode ที่ 3.1 มีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้างนอกจากการเลือก monster แล้วจริงๆตัวของ episode ที่ 3.1 เองอ่ะมันผมทำแวมไฟได้แล้วมันผมแอบตกใจเหมือนกันนะที่ผมฟาร์ม golem อ่ะ B11 มาแบบนานมากเพื่อนๆนานประมาณนึงเลยแหละนะครับประมาณ6ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ทำ rune แวมไฟแบบใหม่เลยทุกคนอาจจะให้ดูนะครับไม่ใช่เป็น rune แจกนะเพื่อนๆผมทำขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมใช้เวลาเพียง6ชั่วโมงไม่ได้เลือก rune ด้วยครับไม่ได้เลือก rune ฟาร์มอย่างเดียวครับแล้วก็บิว rune ขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมประมาณนี้ก็ rune มันไม่ได้สวยมากแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ผมวางไว้ว่า speed เนี่ยผมอยากได้ประมาณ100 speed 100 crit rate 100นะครับแล้วก็เลือดประมาณสัก10,000ผม happy แล้วนะครับ artifact ผมใส่เป็น HP นะเพื่อนๆประมาณนี้คือผมก็ฟาร์มไปประมาณ6ชั่วโมงมั้งก็ตั้งแต่ที่ผมเล่น stream ไปเพื่อนๆก็ประมาณ6ชั่วโมงเนาะก็ได้ rune แวมไฟมาครับได้แถวๆเกือบปิด stream เลยพอได้แวมไฟมาปั๊บผมก็เริ่มต่อจิ๊กซอว์นะครับผมทำทีม อินุน้ำนะครับจริงๆตอนแรกอินุน้ำผมเอาเวกัน2เนี่ยเสร็จไปแล้วตัวหนึ่งนะครับผมเห็นไหมแต่ว่าเหลือแค่ skill ครับ skill เนี่ยยังไม่เต็มนะครับผม skill ก็เหลืออีกค่อนข้างเยอะอยู่เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเอาไม่น่ายากมากมายสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะพอสมมติว่าตัวของ อินุเราเนี่ย skill เต็มแล้วเรียบร้อยเนาะอ่ะไม่ใช่สิปลุกเต็มแล้วเรียบร้อยผมก็ไปทำตัวที่2ต่อครับตอนนี้นี่ตัวที่2ก็เริ่มวาง project แล้วนะครับผมก็มาประมาณนึงแล้วนะครับผม ก็เรียกได้ว่าใกล้แล้วเพื่อนๆใกล้แล้วอินุของเราใกล้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแชร์ทีมแล้วกันนะครับผมทีมของอินุผมใช้เป็นทีมนี้นะครับผม แวมไฟนะครับผมประมาณนี้นะครับ rune นะฮะโอเคแล้วก็ฟรานครับฟรานประมาณนี้ครับ ฟรานผมใส่เป็น swift นะครับผมแต่ฟรานเนี่ยถ้าจะให้ดีควร skill เต็มนะครับผม แล้วก็คาวเกิลครับคาวเกิลประมาณนี้ฟานคาวเกิลแวมไฟควร skill เต็มจะดีมากๆนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลในเรื่องของ damage กับตัวของ buff ต่างๆเนาะส่งผมค่อนข้างหนักมากๆวันนี้ผมว่าวันนี้พรุ่งนี้ผมว่าน่าจะได้ตัวของน้องนุอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ปิดฉากวันอาทิตย์นะครับผมปิดฉากวันอาทิตย์ก็จะได้น้องนุเนี่ยครบ3ตัวเลยนะครับทีเนี้ยเราน่าจะหนักในเรื่องของการทำ monster ขึ้น6ดาวด้วยเพื่อนๆคือตอนนี้ผมว่าเราน่าจะลง detail เกี่ยวกับการเอา monster ขึ้น6ดาวหนักมากนะครับเพราะว่าเหมือนอินุเราเอาเวครบแล้วเรียบร้อยเนาะทีนี้เราต้องการเอาน้องขึ้น6ดาวแล้วก็จะเปลี่ยน rune แวมไฟเนี่ยให้มันเป็น rune โทสะนะครับผมประมาณนี้ ผมว่า rune แวมไฟเนี่ยอาจจะลง detail ค่อนข้างเยอะพอสมควรหน่อยนะครับผมอ่ะก็คิดว่าน่าจะหนักพอสมควรอะสำหรับตัวของแวมไฟเองนะครับเพราะว่ามันต้องการ rune โทสะเนาะหรือเป็น rune damage ที่ค่อนข้างอ้วนผมเองก็ยังไม่มีณปัจจุบันนี้ไงผมก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวน่าจะหาไปสักพักนึงก่อนนะครับผม <coughs> แต่ว่ามัน rune แจกเยอะนะอย่างตัวของเนโค B10 เองก็แจกแล้วก็ตัวของอันตาอีนก็ยังแจกอีกผมก็รู้สึกว่ามันจริงๆเกมมันแจก rune เยอะมากๆเนาะเราสามารถที่ต่อจิ๊กซอว์ได้ค่อนข้างง่ายมากๆแต่ว่ามันจะผ่านไม่ผ่านนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ผมอาจจะลงมังกรนะครับอันนี้พูดก่อนผมลงมังกรสักประมาณ B11 นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ B12 นะเหตุผลทำไมผมถึงเลือกลง B11 มากกว่า B12 เพราะ1เวลาครับเวลาครับสำคัญมากๆต้องบอกก่อนเลยครับผมการที่เราลง B11 นะครับผมมันจะดีกว่า B12 ตรงเวลามันค่อนข้างประหยัดเนาะอย่าง B12 เนี่ยถ้าผมลงผมอาจจะ2นาทีกว่าเงี้ยแต่ถ้าลง B11 จะอยู่ที่ประมาณนาทีนิดๆเนี่ยมันต่างกันมากนะครับผมดังนั้นใครที่จะลงตัวของ B12 อาจจะต้องคิดดีๆหน่อยนะครับผมยังไม่ค่อยอยากจะเชียร์สักเท่าไหร่นะแนะนำเป็นสักประมาณ B11 กำลังสวยอย่างโกเลมที่ผมฟาร์ม rune ให้แวมเนี่ยผมฟาร์ม B11 นะเพื่อนๆผมฟาร์ม B11 เลยนะครับ B11 เนี่ยมันจะได้ rune 5 ดาวที่เป็น legend นะครับหรือเป็น rune สีส้มนะครับถ้าเป็น 6 ดาวก็จะเป็น 6 ดาวสีฟ้าปกตินั่นเองนะครับผมทีนี้พอเป็น 6 ดาวสีฟ้าปกติเนี่ยมันก็สามารถเอามาหยิบใช้ได้ประปรายนะมันอาจจะไม่ได้แบบดีมากแต่ว่าก็สามารถที่จะมาหยิบใช้งานได้อยู่นะครับผมอ่ะทีเนี้ยพอสมมติว่าเราทำ B11 ฟาร์ม B11 อะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราค่อยมาต่อ <coughs> จิ๊กซอว์ไป B12 ในกรณีที่อินุน่ะเราทำเป็นสายแบบ build damage ได้แล้วอะไรแบบประมาณนี้เป็นต้นทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการอัพ rune แล้วกันว่าอัพเสาว่าอัพเสาเนี่ยจริงๆอ่ะบางคนแบบเฮ้ยพี่ทำไมพี่ผ่านพี่วันผ่านในเรื่องของไอตัวอินุอ่ะผมไม่ผ่านพี่เพราะอะไรพี่ผมอัพเสาประมาณนึงแล้วนะจริงๆต้องบอกก่อนนะครับคือตัวของอ่ะเดี๋ยวพูดถึง buff guild ก่อน buff guild หรือ skill guild อ่ะ skill ของ guild อ่ะนะครับผม skin ผมเรียก skin แล้วกันนะ skin ของ guild เนี่ยสำคัญมากนะครับพยายามอยู่กิลที่มีเลเวล27 ขึ้นไปอย่างของผมเนี่ยผมตอนนี้กิลผมเนี่ยอยู่เลเวล30 แล้วมันก็เลยทำอะไรหลายๆอย่างง่ายมากๆกิลเนี่ยสำคัญมากๆนะครับในการลงดันต่างๆนะใครที่ อยู่กิลเลเวล1เนี่ยจะเห็นผลต่างกันมากพยายามอยู่กิลที่เลเวล30นะครับเพราะว่ามันช่วยได้เยอะมากๆจริงๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็ต่อมานะครับผมต่อมาเลยก็คือในเรื่องของเสานะครับเสาพวก arena หลายคนก็บอกเฮ้ยพี่ผมอยากรู้วิธีการอัพเสาของพี่จริงๆว่าพี่อัพเสายังไงบ้างตอนแรกเนี่ยผมบอกว่าเสา speed เนี่ยผมจะอัพไว้ประมาณ5นะครับก็นี่นะครับผมเสา speed ผมไปเลเวล5ไป6นะฮะ5ไป6นะครับผมอัพเสาไปเลเวลเสา speed เนี่ยอยู่ที่5ไป6เนาะแล้วก็อยู่ที่ตัวของ def เนี่ย def อยู่ที่9 9ไป10นะอ่ะเดี๋ยวอัพ10ก่อนนะครับ ฟาร์มแต้มครบแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็ตอนนี้คือเสาตัวของเสา def ผมเป็นเลเวล10แล้วทำไมถึงต้องอัพเสาประมาณนี้ด้วยมันมีมูลเหตุอะไรยังไงบ้างนะครับผม หลักๆเลยนะครับผมตัวของเสา speed เนี่ยโดยค่าเฉลี่ยแล้วอ่ะถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ย speed เราอาจจะทำได้ไม่สูงมาก speed เนี่ยขั้นต่ำควรอัพที่ 5 ไว้ก่อนครับเพื่อนๆ5ถึง5 6 7 อย่างเงี้ยมาได้หมดเลยนะครับถ้าใครที่อัพเยอะกว่านั้นก็ดีเพราะว่ามันทำ speed ง่ายนะครับผมมันทำแบบทำ trick speed ต่างๆง่ายขึ้นแต่ขั้นต่ำควร5นะครับผมต่อมานะครับผมก็คือในเรื่องของเสา def นะครับจริงๆถ้าใครที่เป็นสายพิษเล่นสายพิษไปเลยอาจจะไม่ต้องอัพ def ก็ได้แต่ว่าเหตุผลที่ผมอัพ def เพราะว่าผมจะเล่นสายอินุแล้วก็ข้อดีของ def อีกอย่างหนึ่งก็คือ monster ของเราจะถึกขึ้นทำให้เวลาเราลงดันต่างๆเนี่ยมันจะลงง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมคือเรามีความถึกเนาะเราอาจจะไม่ได้โดนบอสแบบตบทีเดียวตายอย่างเงี้ยก็มีความถึกขึ้นประมาณหนึ่งนะครับผมต่อจากเสา def แล้วครับผมก็ควรเป็นเสาตัวของ rune เสา ATK บอกก่อนว่าเสา ATK มีความสำคัญพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการทำ damage ด้วยก็ดีหรือเป็นการ support จากฟานฟานมันฮิวแรงตาม ATK เนาะดังนั้นไอ้ตัวเสา ATK สำคัญมากๆผมแนะนำเป็นอัพสักเลเวล3ไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนทีนี้พอสมมติว่า <coughs> เราอัพประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับผมแนะนำนะครับว่าเราเน้นหนักไปทาง def เลย def อาจจะเอาสักประมาณ15ก็ได้หรือ12ก็ได้แล้วแต่นะครับสำหรับใครที่ทำเอรุแบบผมเนาะสำหรับใครที่ทำทีมพิษอาจจะเอาเป็นเสาอย่างอื่นก็ได้อย่างเป็นเสา HP อย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับผมแต่ใครที่ทำเดินตามผมอาจจะง่ายนิดนึงเพราะมันมีแนวทางใช่ไหมล่ะก็จะง่ายหน่อยๆนะครับผมก็แนะนำเป็น3เสานะเสา speed สัก5เสาตัวของ def สักประมาณ12นะครับแล้วก็เสาตัวของ ATK นะครับสักประมาณ5ก็ได้กำลังสวยนะครับกำลังสวยแล้วก็วิธีการปั๊มแต้มของผมหลายคนก็สงสัยว่าทำไมในวันปั๊มแต้มไวจังจริงๆการปั๊มแต้มของผมผมฟาร์ม bot นะครับก็คือฟาร์มไอตัวของ bot อย่างเดียวเลยไม่ฟาร์มคนเพราะว่าฟาร์มคนตียากนะครับผมฟาร์ม bot อย่างเดียวแล้วก็กดเพชรนะครับกดเพชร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 ในการรีปีกนะครับผมพอเรากดเพชรในการรีปีกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับแต้มมันก็จะขึ้นแต้มพอมันแต้มขึ้นเสร็จปั๊บเราก็ทำอะไรหลายๆอย่างง่ายแล้วแต่ตอนนี้คือผมอาจจะไม่ได้ปั๊มปีกแล้วเพราะว่าแต้มครบผมครบ 5,000 แล้วผมก็ไม่ต้องรีบมาฟาร์มปีกอะไรใช่ไหมครับผมก็เฉยๆเดี๋ยวเพชรผมก็จะไม่ได้ใช้แล้วหลักๆผมก็คือตีตามปีกที่มันเต็มถ้ามันเต็มก็ตีถ้ามันไม่เต็มก็ไม่เป็นไรทีนี้ผมจะต้องไปหนักในเรื่องของอินุก่อนอินุน้ำนะครับผมว่าต้องการเอาขึ้น6ดาวต้องการทำนั่นทำนี่ให้มันเยอะอยู่ในเรื่องของการทำ rune อะไรต่างๆประมาณนั้นนะครับ <coughs> อันนี้คือทั้งหมดของ episode ที่ 3.1 เพื่อนๆ episode ที่ 3.1 ก็จะประมาณนี้นะครับก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมโอเค